แล้วปีหน้าทุกคน ครูจะมีอะไรที่แบบมาเซอร์ไพรส์พวกคุณทุกคนแน่นอนนะคะ สำหรับคนไม่มีทุน หรือสำหรับใครที่แบบ เฮ้ยอยากเริ่มแบบครูอะ ลองแบบ pre-order ไม่เคยขายออนไลน์เลยในชีวิต ไม่มีครูสอนออนไลน์แม้แต่คนเดียว เรียนรู้เองศึกษาเอง แล้วที่สำคัญเป็นไงคะรวยเองไง นะคะ นี่แหละทุกคนถ้าคุณไม่ท้อถ้าคุณไม่ถอยซะก่อน ดูคุณดูนะคะไม่ได้เต็มร้อยเหมือนคุณนะ แต่คุณมั่นใจอะค่ะว่าทุกการเดินทางของพวกเรามีทางออกที่ดีเสมอนะคะแค่เราลุกขึ้นมาค่ะเดินไปด้วยกันนะคะทุกคนครูก็ไม่ได้เก่งกว่าคุณคุณก็ไม่ได้เก่งกว่าครูแต่เรามาเก่งไปด้วยกันนะคะเรามาช่วยเหลือกันค่ะทุกคนเรามาช่วยแบ่งปันกันครูเก่งอะไรครูก็ออกมาเล่ามาพูดมาบอกแล้วปีหน้านะคะทุกคนการไลฟ์ของครูจะเปลี่ยนไปปีหน้าเราจะทำรูปแบบใหม่ทั้งหมดนะคะปีหน้าครูจะสอนให้ทีมงานนพเก้าเป็นรูปแบบใหม่ไปพร้อมๆกันปีหน้าเราจะมีคน train เรานะคะจะ train นพเก้าให้เป็นมืออาชีพแล้วคนที่ถูก train เป็นมืออาชีพจะมาสอนรุ่นน้องต่อๆไปปีหน้าเราจะเปลี่ยนรูปแบบการขึ้นมาไลฟ์ปีหน้าเราจะมีรูปแบบอะไรต่างๆมากมายให้คุณจับตาดูจับตารอนะคะเราจะมีคนมืออาชีพมาจับมือคุณเราจะมีคนที่พาคุณนะคะไปแบบ เป็นว่าเราแค่มาบอกให้ฟังนะคะว่าครูไม่เคยหยุดคิดนะคะครูไม่เคยหยุดทำแล้วครูไม่เคยหยุดที่จะทำยังไงให้ลูกครูรวย นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนคะ ทำต่อไปค่ะอย่าหยุดทำไปมีเวลาไลฟ์ขึ้นมาไลฟ์ไม่มีเวลาไลฟ์ก็โพสต์ไม่มีเวลาโพสต์ก็ไปเชียร์ไปแชร์ไปเชิญโอเคไหมคะ เราจะไปด้วยกันแบบนี้เป็นกลุ่มเป็นก้อน อย่าทิ้งกันค่ะทุกคน อย่าปล่อยมือกัน อย่าบอกว่าโอ๊ยนู่นนี่นั่นเขาไปกันไกลแล้วกูไปไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยไม่มีคำนี้อ่ะ มีแต่ว่าคุณจะเดินไปพร้อมเขาไหมแค่นั้นเองเดินไปค่ะทุกคนเดินไปพร้อมกันนี่แหละครูรอคุณอยู่นะคะครูไม่เคยหนีคุณไปไหนเลยไม่เคยอยู่ไกลคุณเลยแม้แต่แบบนิดเดียวครูอยู่ใกล้คุณตลอดเวลาเลย งานหนักแค่ไหนครูเชียร์คุณงานคุณหนักแค่ไหนครูไม่เคยทิ้งมือถือต่อให้ครูตาแบบ ฝ้ามัวแบบเนี้ยค่ะครูก็ฉีดสเปรย์แล้วก็ดูคุณต่อต่อให้ครูต้องนอนดึกครูก็ยังอยู่กับคนที่เขามาไลฟ์ดึก เพราะครูมั่นใจค่ะทุกคนว่าครูจะเป็นแรงพลังที่ดีที่จะพาคุณก้าวไปได้จริงๆให้คุณมั่นใจนะคะเพราะฉะนั้นลุยต่อค่ะทุกคนอย่าท้อเพราะครูมีวิชามีทุกอย่างรอคุณอยู่เสมอคุณอยู่ห่างครูแค่ก้าวเดียวเองนะคะครูนำหน้าคุณแค่ก้าวเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไปด้วยกันเราจะเอาหาทีมมืออาชีพนะคะเราจะมาหาทีมมืออาชีพพาคุณนะคะ แล้วเราต้องรู้ก่อนเขาด้วยครูเก็บเอาไว้นะคะอย่าไม่บอกทุกคนนะคะแบบเราต้องศึกษานำหน้าคนอื่นเพราะฉะนั้นค่ะ